สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง อุปสงค์และอุปทานให้ฟังกันนะคะ ความหมายของอุปสงค์นะคะ อุปสงค์หมายถึงปริมาณและความต้องการซื้อสินค้าและบริการในระดับราคาต่างๆ ที่ผู้บริโภคมีความเต็มใจที่จะจ่าย ณ ช่วงเวลาหนึ่ง โดยทั่วไปอุปสงค์หรือความต้องการของบุคคลนั้นอาจได้รับการตอบสนองหรือไม่ได้รับก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถและกำลังซื้อของแต่ละบุคคล กฎของอุปสงค์นะคะ หลักการทางเศรษฐศาสตร์ที่กล่าวว่า เมื่อราคาสินค้าหรือบริการสูงขึ้น ความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการนั้นจะลดลง และในทางกลับกัน เมื่อราคาสินค้าหรือบริการลดลง ความต้องการซื้อจะเพิ่มขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ความสัมพันธ์ระหว่างราคาสินค้าและปริมาณความต้องการซื้อเป็นความสัมพันธ์แบบผูกพัน ราคาสูงขึ้น ความต้องการซื้อก็จะลดลง ราคาสินค้าลดลง ความต้องการก็จะสูงขึ้น ประเภทของอุปสงค์นะคะ หนึ่ง อุปสงค์ต่อราคา ความต้องการซื้อสินค้าและบริการที่เปลี่ยนแปลงไปตามระดับราคาของสินค้านั้นๆ สอง อุปสงค์ต่อรายได้ ความต้องการซื้อสินค้าและบริการที่เปลี่ยนแปลงไปตามระดับรายได้ของผู้บริโภค สาม อุปสงค์ต่อราคาสินค้าอื่นหรืออุปสงค์ไขว้ ความต้องการซื้อสินค้าและบริการชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามระดับราคาของสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยอาจเป็นสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ หรือสินค้าที่ใช้ประกอบกัน ปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์นะคะ หนึ่ง ราคาสินค้า ราคาสินค้าและบริการเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับปัจจัยอื่นๆ เมื่อราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น ผู้บริโภคจะมีความต้องการซื้อสินค้าในปริมาณลดลง สอง รายได้ของผู้บริโภค รายได้ของบุคคลเป็นปัจจัยที่สำคัญเช่นกัน เนื่องจากถ้าบุคคลมีรายได้เพิ่มขึ้น บุคคลนั้นก็จะใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ เพิ่มมากขึ้น สาม รสนิยมของผู้บริโภค รสนิยมของผู้บริโภคนั้นจะมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล โดยบุคคลจะมีความต้องการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ที่ตรงตามรสนิยมของตัวเอง สี่ ราคาสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในกรณีที่สินค้าที่บุคคลใช้อยู่เป็นประจำมีการปรับราคาสูงขึ้น บุคคลนั้นจะซื้อสินค้าลดลง โดยจะหันไปซื้อสินค้าอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถใช้ทดแทนกันได้มากขึ้น ห้า ขนาดของประชากร ขนาดของจำนวนประชากรนับว่าเป็นปัจจัยที่มีผลต่อความต้องการซื้อสินค้าและบริการ ในประเทศหรือสังคมใดที่มีจำนวนประชากรมาก ก็จะมีความต้องการในสินค้าและบริการมากกว่าในประเทศหรือสังคมที่มีประชากรน้อย หก การกระจายรายได้ของประชากร ซึ่งการกระจายรายได้เป็นสิ่งจำเป็น เนื่องจากมีประชากรจำนวนมาก แต่มีการกระจายรายได้ในประเทศที่ไม่ดี จะส่งผลให้มีประชากรบางส่วนที่มีรายได้สูง และประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีรายได้ต่ำ ก็จะทำให้ความต้องการซื้อสินค้าและบริการไม่เพิ่มขึ้น เจ็ด ฤดูกาล เช่น ในฤดูหนาวของประเทศไทย บุคคลจะมีความต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ ส่งผลให้มีความต้องการห้องพัก และความต้องการบริโภคอาหารเป็นจำนวนมาก หรือในช่วงฤดูร้อน บุคคลจะมีความต้องการบริโภคน้ำแข็งจำนวนมากกว่าในฤดูหนาว เป็นต้น แปด การคาดคะเนในอนาคต โดยบุคคลที่คาดการณ์ว่าในอนาคตราคาสินค้าจะปรับตัวสูงขึ้น บุคคลจะตัดสินใจซื้อในวันนี้ เนื่องจากการซื้อในวันนี้จะใช้จำนวนเงินที่น้อยกว่า เช่น ถ้าบุคคลคาดการณ์ว่าอีกหนึ่งปี ราคาคอนโดมิเนียมจะปรับตัวขึ้นร้อยละสิบ ดังนั้น บุคคลที่สนใจซื้อคอนโดมิเนียมจะตัดสินใจซื้อคอนโดมิเนียมได้ในเวลาที่เร็วขึ้น เป็นต้น การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ การเปลี่ยนแปลงความต้องการซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภค ซึ่งอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยอื่น ๆ นอกเหนือจากราคา เช่น รายได้ รสนิยม หรือราคาสินค้าที่เกี่ยวข้อง สามารถกำหนดการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ได้สองลักษณะนี้คือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงปริมาณซื้อ สอง การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ ความหมายของอุปทาน คือปริมาณของสินค้าหรือบริการที่ผู้ผลิตยินดีนำเสนอให้แก่ผู้ซื้อ ในตลาด อุปทานอาจหมายถึงปริมาณสินค้าหรือบริการที่มี ณ ราคาหนึ่ง หรือปริมาณสินค้าที่มีในช่วงราคาต่างๆ เมื่อแสดงบนกราฟ กฎของอุปทาน เมื่อปัจจัยอื่น ๆ คงที่ ปริมาณสินค้าหรือบริการที่ผู้ผลิตเต็มใจและสามารถนำเสนอขายในตลาดได้ อุปทานจะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาสินค้าหรือบริการนั้นสูงขึ้น เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น อุปทานจะปรับตัวเพิ่มขึ้น และเมื่อราคาสินค้าปรับตัวลง อุปทานก็จะปรับตัวลง ปัจจัยที่กำหนดอุปทาน หนึ่ง ราคาสินค้าที่ขาย เมื่อราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น จะส่งผลให้ผู้ผลิตหรือผู้ขายมีความเต็มใจที่จะผลิตหรือขายสินค้าและบริการในปริมาณที่เพิ่มขึ้น สอง ราคาของปัจจัยการผลิต ราคาของปัจจัยการผลิตจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต โดยถ้าราคาปัจจัยการผลิตปรับตัวสูงขึ้น จะส่งผลให้กำไรของผู้ผลิตลดลง ในกรณีที่ผู้ผลิตไม่สามารถปรับราคาขายสินค้าได้ ซึ่งจะทำให้ความเต็มใจในการผลิตลดลง สาม เทคโนโลยีในการผลิต เทคโนโลยีในการผลิตจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิต ถ้าผู้ผลิตมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตลดลงและผู้ผลิตมีกำไรเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันธุรกิจจะมีการพัฒนาปรับปรุงการผลิตให้มีต้นทุนต่ำที่สุดเพื่อการแข่งขันด้านราคาและคุณภาพ สี่ ราคาสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้อง เมื่อราคาสินค้าที่ใช้ทดแทนกันปรับราคาลดลง จะส่งผลให้ผู้บริโภคหันมาใช้สินค้าทดแทนมากขึ้น ห้า การคาดคะเนราคาสินค้า ในกรณีที่คาดคะเนว่าราคาสินค้าจะปรับราคาสูงขึ้นในอนาคต จะทำให้ผู้ผลิตลดปริมาณการผลิตหรือผลิตสินค้าแต่ไม่นำออกมาเสนอขาย เพื่อรอให้ถึงเวลาที่ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้อุปทานลดลง หก จำนวนผู้ผลิตสินค้า จำนวนผู้ผลิตจะมีผลต่อปริมาณการผลิตของสินค้า โดยถ้าผู้ผลิตมีจำนวนมาก จะส่งผลทำให้ปริมาณการผลิตสินค้ามีจำนวนมาก เจ็ด การเก็บภาษี การเก็บภาษีสินค้าโดยรัฐบาลจะส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น สำหรับสินค้าบางชนิด ผู้ผลิตสามารถผลักภาระภาษีไปให้ผู้บริโภคได้ ส่งผลให้กำไรในการผลิตสินค้าของผู้ผลิตไม่เปลี่ยนแปลง แปด เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล การให้เงินช่วยเหลือของรัฐบาลจะส่งผลให้กำไรของผู้ผลิตสินค้าปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้ผลิตมีความเต็มใจในการผลิตสินค้าออกมาขายในตลาดเพิ่มขึ้น ในปัจจุบันการให้เงินช่วยเหลือของรัฐบาลส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าเกษตรกร เช่น ข้าว ยางพารา เป็นต้น การเปลี่ยนแปลงของอุปทาน การเปลี่ยนแปลงปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตเสนอขายในตลาด ณ ระดับราคาหนึ่ง ซึ่งอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ราคาของสินค้านั้น ๆ อุปทานของสินค้าสามารถแบ่งการเปลี่ยนแปลงได้สองลักษณะคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงปริมาณเสนอขายสินค้า สอง การเปลี่ยนแปลงของอุปทาน ตัวอย่างของเหตุการณ์ปัจจุบัน กรณีราคามะนาวพุ่งสูงในช่วงหน้าแล้งปี สองห้าหกแปด หนึ่ง ด้านอุปทาน อากาศร้อนและฝนทิ้งช่วงทำให้ผลผลิตมะนาวลดลง เส้นอุปทานเลื่อนไปทางซ้าย ด้านอุปสงค์ ผู้บริโภคยังคงต้องการมะนาว ความต้องการทำอาหารเหมือนเดิม อุปสงค์แทบไม่ลด หรือเส้นอุปสงค์คงเดิม สาม ผลลัพธ์ในตลาด อุปทานลดกับอุปทานคงเดิม ราคามะนาวสูงขึ้นมาก ผู้ผลิตบางรายได้กำไรมากขึ้น แต่ผู้บริโภคต้องจ่ายแพง สี่ ทฤษฎีที่ใช้ หนึ่ง กฎของอุปทานและอุปสงค์ สอง การเปลี่ยนแปลงของเส้นอุปทาน สาม ปัจจัยอุปทานจากฤดูกาลและสภาพอากาศ